อ่ะทีนี้มา ต่อกันกับนะคะมาต่อกันกับอีกประเด็นหนึ่งค่ะนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส เนี่ยปรากฏว่าเป็นโควิดโอ้ ก็เลยทำเอาปั่นป่วนกันไม่น้อยเลยคุณผู้ฟังหน้าหนังสือพิมพ์อย่างไทยโพสต์เนี่ยเขาก็จะลงขึ้นหน้าหนึ่งเอาไว้บอกว่ารัฐมนตรี ดี อี เอส นะคะติดเชื้อโอมิครอนค่ะ ก็ ขออภัยค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตอนช่วง เย็นๆเนี่ยคุณชัยวุฒิค่ะมีการโพสต์ Facebook เอาไว้ บอกว่าต้องกราบขอโทษพี่น้องชาวเชียงใหม่จากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการเน็ตประชารัฐเปิดศูนย์ดิจิทัลชุมชนพบปะผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาค่ะโดยสำหรับไทม์ไลน์ในการเดินทางนะคะทางตัวคุณชัยวุฒิเองก็บอกว่าจะรีบสรุปแล้วก็แจ้งให้ประชาชนเนี่ยทราบอีกครั้งหนึ่งคือก่อนหน้าเนี่ยนะคะการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่ ทางคุณชัยวุฒิเองก็ได้ไปทำการตรวจ เอ ที เค แล้วก็ อาร์ ที พี ซี อาร์ หลังจากกลับมาจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะก็ได้ทำการตรวจเหมือนกับทุกครั้งเพื่อเตรียมตัวไปทำงานที่กระทรวงในวันจันทร์แล้วก็มาทราบผลว่าติดโควิด เบื้องต้นก็ไม่มีอาการอะไรรุนแรงนะคะนอกจากรู้สึกมึนๆแล้วก็ปวดหัวนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ดีขึ้นแล้ว โดยเนี่ยนะคะทางตัวรัฐมนตรีก็บอกว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยผมก็เข้าประชุมครม.ทางออนไลน์โดยตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวซึ่งคุณหมอผู้รักษาก็แจ้งว่าผมติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอน จึงไม่แสดงอาการรุนแรงจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าติดมาจากใครส่วนตัวเนี่ยก็ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตลอดเวลาทุกครั้งในการลงพื้นที่เพราะว่าภารกิจของผมในพื้นที่เนี่ยไปหลายจุดต้องมีประชุมรับทราบการรายงานผลการปฏิบัติงานจากข้าราชการแล้วก็ผู้นำชุมชนเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนว่าให้รักษาสุขภาพเพราะว่าโควิดตอนนี้มันติดกันง่ายมากสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ใกล้ชิดผมเนี่ยได้ทำการกักตัวแล้วก็ระวังรักษาสุขภาพด้วยก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย ก็ทำเอา บรรดาสสพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ต้องไปทำการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ กันให้วุ่นวายปั่นป่วนกันเลยทีเดียวก็เมื่อวานถึงขนาดที่ทางประธานวิปรัฐบาลจะพูดคุยกับทางคุณชวนขอให้นะคะปิดการประชุมคืองดการประชุมในช่วงสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าก็มีการยืนยันกันออกมาแล้วนะคะจากทางนายแพทย์สุกิจอัฐอุปกรณ์นะคะว่า สภานั้นนะคะยังคงเปิดตามปกติแหละค่ะไม่ได้มีการงดการประชุมนะคะตามที่มีการขอร้องกันออกมาจากทางประธานวิปรัฐบาล